หมดปัญหาในการเลี้ยงวัว มือใหม่หัดเลี้ยงวัวนะคะ ต้องฟังทางนี้ค่ะ ใครไม่มีหญ้าให้วัวทำยังไง หาหญ้าอยู่ตั้งนานแล้ว ปลูกมาก็เยอะแล้ว ยังตอบโจทย์ไม่ได้เลยว่า คุณจะไม่เหนื่อย แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวในการตัด มาดูหญ้ากันเลยค่ะ
มาเอาเนี่ยเอาไปปลูกเด้อพี่น้องหญ้าซิกแนล ทางเลือกใหม่ของคนเลี้ยงงัว งัวสวยควายงาม ราคาหลักล้านหลักแสน สิให้กินทั่วทีปเฮ็ดจั่งใดน้อพี่น้อง ปลูกง่ายโตไวทันใจวัวควายต้องซิกแนลเด้อจ้า
มันบ่ได้ยัดง่ายเด้ค่ะ มันยัดยาก มันยาว ลำมันใหญ่ มันยาวค่ะพี่น้อง เอาไปให้พี่น้องปลูก